มาดูยังอยู่ในเรื่องของสัตว์นะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่าบางทีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เลี้ยงสัตว์ไว้หวังพึ่งพาอะไรบางอย่าง
ครับ
เหมือนคุณพี่คนนี้เขาเลี้ยงแมวไว้จับหนู แต่ปรากฏว่ามันดันทำพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าตรงกันข้ามเลยทีเดียวค่ะเจ้าของเห็นแบบนี้กุมขมับเลยค่ะไปดูพร้อมกัน
อ้าว อุ๊ย โอ้ แม่สาวน้อย
โอ้ย โอ้
<chuckles>
แม่ หยอกล้อหยอกเอินกันซะ
อา โอ้แม่สาวน้อย มาทำอะไรที่นี่ <chuckles>
น่ารักเลย ต้องบอกว่าใครเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยเจ้าของที่เลี้ยงแมวก็ต้องกุมขมับเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าเจ้าแมวเนี่ยแหมใช้ขาหน้าเคลียร์ๆที่ตัวหนูมีตบหัวมีจับหางมีใช้จมูกดม
ครับ อาอันนี้อื้อฮืออื้อฮือโอ้
แม่
โอ้โอ๊ย
โอโอตายตายแต่
ๆๆครับ
acting เก่งมากมีวิ่งดักหน้าดักหลังคือไม่ยอมให้น้องหนูไปไหนเลย
เหมือนเล่นอะนะ
ทำโอ้เหมือนเขาเล่นเนี่ยเอาเอาเท้าตะปบหางเอาไว้อยู่เล่นด้วยกันก่อนสิคือตัวเล็กเจ้าหนูตัวเล็กเนี่ยเขาก็ทำตัวไม่ถูกคือดูไปดูมาเนี่ยคล้ายกับการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่เลยนะซึ่งคลิปนี้ก็ทำให้คนเนี่ยต่างขำอมยิ้มแล้วก็สงสารเจ้าของน้องแมวด้วยโถ
ครับ <chuckles> อื้อฮือ
เลี้ยงผิดสายพันธุ์หรือเปล่าอาเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของคลิปก็คือคุณสุนาโมราสินเล่าให้เล่าให้ฟังนะคะว่าแมวตัวดังกล่าวชื่อสิริเ
ตอนแรกก็คิดว่ามัน
ครับ
พราะว่าลูกสาวเธอชอบเล่นสิริในมือถือก็เลยตั้งชื่อตาม
อ๋อ Siri
อ๋อตอนนี้เลี้ยงไว้ได้ห้าเดือนแล้วคือ
เธอจับหนูได้ไหมวันนี้
ใช่จุดประสงค์แรกของเขาคือช่วยไล่หนูจับหนูให้หน่อย
<chuckles> ครับ
แต่สิริเนี่ยโอ้ยตายแล้วเป็นน้องแมวอารมณ์ดีขี้เล่นค่ะชอบเล่นกับทุกคนในบ้านแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาบ้านก็จะชอบถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้สนุกสนานส่วนคลิปที่สิริเล่นกับหนูนั้นก็เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้ว่าเจ้าสิริเนี่ยไปเอาหนูมาจากไหน
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะอารมณ์ดีถึงขนาดเล่นกับหนูแบบนี้ส่วนความตั้งใจที่บอกว่าเลี้ยงไว้ไล่หนูเนี่ยตอนนี้พับเก็บไปก่อนเนาะ
โอ้โฮ Siri คง
อาจจะเรียกหนูมาเป็นเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
Siri คงตอบว่า ฉันไม่สามารถจับหนูได้
ฉันรักหนูค่ะ
<chuckles> โอ้ ดูนี่นะ หยอกเล่นกัน มันเป็นคู่ซี้กันไง
โอ้ กลายเป็นเพื่อนกันซะงั้นน่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะ Tom and Jerry ใช่ไหมการ์ตูนที่เราดูแบบเนี้ย
โอ้
ก็เป็นภาพน่ารักนะครับ
ค่ะ
หลายคนคิดว่าแมวไม่ถูกกับหนูไม่ใช่นะ
เออต้องเปลี่ยนความคิดใหม่
อันนี้เป็นเพื่อนกันได้นะครับ